สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องวัตถุมงคล4ทิศนะครับวันนี้พบกันเป็น EP ที่ 42 นะครับเนาะวันนี้ผมได้นำพระเครื่องแล้วก็เครื่องรางนะครับมาแบ่งปันพี่ๆทั้งหมด 32 รายการนะครับหากพี่ๆท่านใดชมแล้วชอบใจอยากเช่าบูชานะครับผมสามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ LINE @174oiptq นะครับผมหรือว่าโทรสอบถามในสายตรงนะครับ 0903251096 ได้เลยนะครับมาเริ่มกันที่รายการแรกเลยนะครับนี่นะครับผมรายการแรกนี่จะเป็น พระชินราชใบเสมานะครับนี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับรายการแรกนี้ครับผมรายการที่1นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ750 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ750 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะพี่ๆสามารถทักมาสอบถามรูปภาพเพิ่มเติมได้ใน LINE @174oiptq นะครับผมหรือจะโทรสายตรงหาผมนะครับ 0903251096 ก็ได้เหมือนกันนะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่2นะครับรายการที่2นี่จะเป็นพระปิดตาพิชัยนะครับผมกรุคลองตะเคียนนะครับผมเนื้อผงใบลานนะครับเนาะนี่นะครับลองชมกันก่อนได้เลยนะครับ เนื้อผงใบลานคุกลักนะครับจะมียันแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับผมพระปิดตาพิชัยกรุคลองตะเคียนนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับ จะมียันแบบนี้เลยนะครับรายการที่2นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ700 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ700 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะพี่ๆสามารถทักมาสอบถามขอภาพเพิ่มเติมกันได้ใน LINE @174oiptq นะครับผมจะชื่อช่องวัตถุมงคล4ทิศเลยนะครับเนาะต่อมานะครับผมเป็นรายการที่3นะครับรายการที่3นี้จะเป็นพระปิดตาไม้แกะนะครับอันนี้ผมไม่ทราบหลวงพ่อนะครับเนาะพี่ๆท่านได้ทราบนะครับสามารถคอมเมนต์บอกกระผมคนนี้ได้เลยนะครับผมจะขอบพระคุณสำหรับข้อมูลที่พี่ๆทุกท่านให้ผมเป็นอย่างมากเลยนะครับเนาะนี่นะครับรายการที่3นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ750 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ750 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะสำหรับรายการนี้นะครับพระปิดตาไม้แกะนะครับผมไม่ทราบที่นะครับเนาะหากมีเสียงรบกวนประการใดนะครับผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมจะส่งให้พี่ๆทุกวันเลยนะครับพี่ๆจะได้รับพระตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม 100% เลยนะครับเนาะนี่นะครับพี่ๆจะได้รับพระภายใน 1-2 วันทำการนะครับผมหากอยู่ในเขตกรุงเทพหรือว่าปริมณฑลนะครับแต่ถ้าหากอยู่ในต่างจังหวัดนะครับก็จะได้รับพระภายใน 2-3 วันทำการของไปรษณีย์นะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่4นะครับรายการที่4นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมเนื้อว่านนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับรายการที่4นี้นะครับผมหลวงปู่ทวดเนื้อว่านวัดช้างให้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ500 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ500 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะพี่ท่านใดดูแล้วชอบใจสนใจอยากเช่าบูชานะครับหรือว่าอยากสอบถามขอภาพเพิ่มเติมนะครับสามารถสแกนตรง QR Code ไลน์ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับผมสามารถทักมาใน LINE Official ได้เลยนะครับผมชื่อจะเป็นวัตถุมงคล4ทิศเหมือนของชื่อช่อง YouTube เลยนะครับเนาะหรือว่าจะเป็นกดลิงก์ตรงด้านบนช่องของ YouTube ก็ได้นะครับต่อมานะผมเป็นรายการที่5นะครับรายการที่5นี่จะเป็นอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นกะลาแกะหรือว่าเป็นอะไรนะครับนี่นะครับผมจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะนี้ผมไม่ทราบเนื้อแน่ชัดนะครับด้านหลังก็จะมียันแบบนี้เลยนะครับเนาะด้านหน้าก็จะเป็นการแกะสลักราหูอมจันทร์นะครับ รายการที่ 5 นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ800 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ800 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะสำหรับรายการต่อมานะครับผมรายการที่ 6 นะครับรายการนี้จะเป็นดอกพิกุลนะครับดอกพิกุลแม่ชีบุญเรือนนะครับเนาะจะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับรายการนี้นะครับผมเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ700 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ700 บาทจะส่งฟรีนะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 7 นะครับรายการที่ 7 นี่จะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงนะครับอันนี้จะมีฝังตะกรุดทองอยู่ทั้งหมด 3 ดอกนะครับเนาะจะเป็นแบบนี้เลยนะครับรายการที่ 7 นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม800 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับ800 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเนื้อจะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับผมผิวเดิมๆเลยนะครับพร้อมฝังตะกรุดทอง 3 ดอกนะครับผมสำหรับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 8 นะครับรายการที่ 8 นี่ก็จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเหมือนกันนะครับแต่องค์นี้จะเป็นลงรักปิดทองแบบนี้เลยนะครับเนาะอันนี้ผมไม่ทราบแน่ชัดนะครับผมว่าเป็นพิมพ์อะไรนะครับนี่นะครับพี่ๆได้ทราบนะครับผมก็สามารถแจ้งข้อมูลให้ผมทราบได้เลยนะครับผมจะขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับรายการที่ 8 นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเหมือนกันนะครับเท่ากับรายการที่แล้วเลยนะครับ800 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ800 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับผมไม่มีบวกเพิ่มเติมนะครับสวยๆเดิมๆทุกองค์เลยนะครับผมรับประกันเลยนะครับพี่ๆจะได้รับพระตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับเนาะต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 9 นะครับรายการที่ 9 นี่จะเป็นพระกิ่งคลองตะเคียนนะครับผมนี่นะครับผมอันนี้จะเป็นคนละเนื้อกับองค์ก่อนหน้านี้นะครับผมที่เป็นสีดำนะครับนี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับลักษณะจะเป็นออกสีน้ำตาลนะครับด้านหลังก็จะเป็นยันชัดๆแบบนี้เลยนะครับรายการที่ 9 นี่นะครับผมเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ750 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ750 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 10 นะครับรายการที่ 10 ที่จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับแล้วก็จะมีด้านหลังนะครับหรือว่าด้านหน้านี่นะครับเป็นหลวงปู่ทิมนะครับนี่นะครับผมหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะ นี่นะครับพี่ๆลองชมกันให้ชอบใจกันก่อนได้นะครับรายการนี้ผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ 1,300 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ 1,300 บาทจะส่งฟรีนะครับจะอยู่ในเลี่ยมเงินลงยาเก็บผิวแบบนี้เลยนะครับเนาะสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามขอภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับต่อมานะครับจะเป็นรายการที่ 11 นะครับรายการที่ 11 จะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับจะอยู่ในเลี่ยมเงินลงยาสวยๆแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับ สวยเดิมมากเลยนะครับพี่ๆรายการ10ที่ 11 นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ 1,400 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ 1,400 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะพี่ๆลองชมกันให้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับหากสนใจอยากเช่าบูชานะครับผมสามารถสแกน QR Code ตรงด้านล่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะโทรหาผมในสายตรงนะครับ 0903251096 ก็ได้เหมือนกันนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับเนาะนี่นะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 12 นะครับรายการที่ 12 จะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับจะอยู่ในเลี่ยมเงินแบบนี้เลยนะครับผมเนาะเป็นเลี่ยมเงินสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นยอดนิยมนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นชื่อรุ่นยอดนิยมหรือเปล่านะครับสำหรับรายการนี้นะครับรายการที่ 12 นี้นะครับเหรียญพระพุทธชินราชนะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ 1,600 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ 1,600 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเหรียญนี้จะออกที่วัดแจ้งนอกนะครับ นี่นะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับสำหรับรายการนี้นะครับเนาะสวยเดิมเลยนะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 13 นะครับรายการที่ 13 นี้จะเป็นพระกิ่งมหาจักรพรรดิร.5 นะครับวัดบวรนะครับผมนี่ครับวัดบวรนิเวศนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะอันนี้จะเป็นพิมพ์ห่มปลกนะครับ จะอยู่ในเลี่ยมเงินลงยาสวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับรายการที่ 13 นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ 1,500 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ 1,500 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะ พี่ๆท่านใดชมแล้วชอบใจนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรายการนี้ใน EP นี้หรือว่ารายการอื่นใน EP อื่นนะครับพี่ๆสามารถทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับผมใน LINE @174oiptq นะครับชื่อจะเป็นชื่อว่าวัตถุมงคล4ทิศเหมือนชื่อช่อง YouTube เลยนะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 14 นะครับรายการที่ 14 นี้จะเป็นพระปิดตานะครับผมเนื้อเมฆพัดนะครับพิมพ์ข้าวต้มมัดหลวงพ่อดีวัดบ้านยางนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมพร้อมรอยจานหลวงพ่อแบบนี้เลยนะครับรายการนี้นะครับผมรายการที่ 14 นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ700 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ700 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะ พี่ๆท่านใดชมแล้วชอบใจนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามขอภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับผมยินดีคุยกับพี่ๆทุกท่านเลยนะครับเนาะ นี่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นรายการนี้นะครับหรือว่าจะเป็นรายการไหนๆนะครับพี่ๆสามารถสอบถามได้ทุกรายการเลยนะครับถ้าหากว่ายังมีอยู่ผมก็จะส่งรูปภาพให้ชมนะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 15 นะครับรายการที่ 15 นี้จะเป็นพระปิดตายันยุ่งนะครับเนื้อตะกั่วนะครับเนาะแต่อันนี้ผมไม่ทราบหลวงพ่อแน่ชัดนะครับผมว่าเป็นหลวงพ่อไหนนะครับพี่ๆท่านใดทราบนะครับผมสามารถพิมพ์บอกผมได้เลยนะครับผมจะขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเป็นอย่างมากเลยนะครับรายการที่ 15 นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ650 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ650 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะสำหรับพระปิดตายันยุ่งเนื้อตะกั่วนี่แบบนี้เลยนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับเนาะหากพี่ๆได้ชมแล้วชอบใจนะครับผมสามารถสอบถามในไลน์ได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาหาผมในสายตรงนะครับ 0903251096 ก็ได้เหมือนกันนะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 16 นะครับรายการที่ 16 นี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับ นี่นะครับหลวงปู่ทวดนั่นเองนะครับผมพิมพ์เตารีดนะครับเนาะนี่นะครับผมรายการนี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ650 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับ650 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะนี่นะครับด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับ หากสนใจนะครับผมสามารถทักสอบถามขอภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับไม่ว่าจะอยากชมองค์นี้องค์นั้นนะครับผมจะส่งให้พี่ๆชมทุกองค์เลยนะครับหากว่ายังมีอยู่นะครับเนาะต่อมานะครับผมเป็นรายการที่17นะครับรายการที่17นี้จะเป็นเหรียญบรมครูพ่อแก่นะครับวัดพิเรนนะครับนี่นะครับ ปี 2513นะครับเนาะพี่ๆลองชมกันให้ชอบใจกันได้เลยนะครับนี่นะผมจะลองลงกล้องให้ดูนะครับรายการที่17นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ550 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ550 บาทจะส่งฟรีนะครับนี่นะครับ เหรียญบรมครูพ่อแก่นะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับผมปี 2513 นะครับพี่ๆลองชมกันให้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับผมสามารถทักมาสอบถามขอดูภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับผมใน LINE แอดด้านล่างนี้นะครับ 174OIPTQ นะครับผม ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่18นะครับรายการที่18นี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมปี 2517 นะครับนี่นะครับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับผมวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ ปี 2517นะครับเนาะอันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ600 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ600 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะนี่นะครับ อันนี้เหรียญนี้สภาพจะเป็นเดิมๆหน่อยนะครับเพราะว่าเจ้าของเดิมแกไม่ได้เลี่ยมเก็บผิวไว้นะครับเนาะผิวก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับเนาะต่อมานะครับผมเป็นรายการที่19นะครับรายการที่19นี้จะเป็นเหรียญนะครับผมเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมนะครับอันนี้จะเป็นฉลุนะครับผมนี่นะครับ เหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมฉลุแบบนี้เลยนะครับหากมีเสียงรบกวนประการใดผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับรายการที่19นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ700 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ700 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะพี่ๆชมในคลิปวิดีโอนี้แล้วชอบใจนะครับสามารถทักมาชมภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับผมถ่ายไว้ให้ทุกมุมเลยนะครับเนาะต่อมานะครับผมเป็นรายการที่20นะครับรายการที่20นี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับนี่นะครับผมพระสมเด็จสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ550 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ550 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะสำหรับพระสมเด็จรายการที่20นี้นะครับ เนื้อนี่จะสวยเดิมมากเลยนะครับพี่ๆลองชมกันก่อนได้เลยนะครับ ทักมาดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนก็ได้นะครับผมสวยทุกองค์เลยนะครับต่อมานะครับผมจะเป็นรายการที่21นะครับรายการที่21นี้จะเป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับแต่อันนี้ผมไม่ทราบเนื้อที่แน่ชัดนะผมว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับ นี่นะครับผมจะเป็นแบบนี้เลยนะครับรายการนี้นะครับผมรายการที่21นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ800 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม800 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะสำหรับรายการที่21นี้นะครับผมสวยๆเดิมๆเลยนะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่22แล้วนะครับรายการที่22นี้นะครับผมจะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับกล่องไม้ขีดนะครับเนาะนี่นะครับจะเป็นเนื้อแบบนี้เลยนะครับเนาะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ รายการนี้นะครับผมรายการที่ 22 นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ650 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับ650 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะสวยๆเดิมๆตามคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับพี่ๆจะได้รับพระตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับผมไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ สวยๆทุกองค์เลยนะครับพี่ๆไม่ควรพลาดนะครับผมใน EP ที่ 42 นี้นะครับผมสวยๆเดิมๆทุกองค์เลยนะครับต่อมานะครับผมรายการที่ 23 นะครับรายการที่ 23 นี้จะเป็นพระกุเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับเนาะว่าเป็นพระกุวัดไหนนะครับหรือว่าเป็นพระกุที่ไหนนะครับในรายการนี้นะครับผมรายการที่ 23 นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ750 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ750 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะพี่ๆท่านใดชอบความเก่าความเดิมของพระกุนะครับรายการที่ 23 นี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆพี่ท่านใดชอบใจครับผมสามารถติดต่อสอบถามขอภาพเพิ่มเติมได้ใน LINE แอดนะครับ 174OIPTQ นะครับผมก็จะโทรมาสอบถามผมในสายตรงนะครับ 0903251096 ก็ได้เหมือนกันนะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 24 นะครับรายการที่ 24 นี้จะเป็น ร็อกเก็ตนะครับของ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับผมจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะ นี่นะครับ ของรัชกาลที่ 9 นะครับด้านหลังก็จะมีเป็นแบบนี้เลยนะครับผมจะมีตะกรุดฝังอยู่1ดอกนะครับแล้วก็จะเป็นรูปครุฑนะครับนี่นะครับรายการนี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ600 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ600 บาทจะส่งฟรีนะครับต่อมานะครับผมจะเป็นรายการที่ 25 นะครับรายการนี้นะครับผมจะเป็นพระชัยวัฒน์นะครับแบบนี้เลยนะครับเนาะผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับ600 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ600 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะสำหรับพระชัยวัฒน์นะครับผมในรายการที่ 25 นะครับต่อมาก็เป็นรายการที่ 26 นะครับรายการที่ 26 นี้จะเป็น เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับนี่นะครับผมจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเหรียญหลวงปู่ทวดพร้อมห่วงเดิมนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับแบบไวๆเลยนะครับ550 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับ550 บาทจะส่งฟรีนะครับสำหรับรายการที่ 26 นี้นะครับเนาะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดชมแล้วชอบใจนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามขอภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับผมใน LINE แอด 174OIPTQ นะครับเนาะต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 27 นะครับรายการที่ 27 นี้จะเป็นหลวงปู่ศุขนะครับเป็นพระหลวงปู่ศุขนะครับเป็นแหวกม่านนะครับเนาะสำหรับรายการที่ 27 นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ550 บาทจะส่งฟรีนะครับด้านหลังจะเป็นยันรอยจานเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม550 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 28 นะครับรายการที่ 28 นี้จะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะรายการนี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับ600 บาทจะส่งฟรีเลยนะครับผมเอาไวๆเลยนะครับ600 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเหรียญนี้พี่ๆไม่ควรพลาดนะครับผมสวยเดิมมากเลยนะครับสำหรับเหรียญพระพุทธชินราชนะครับผมวัดโพธารามนะครับนี่นะครับสวยเดิมมากเลยนะครับผมในรายการนี้นะครับ อันนี้ก็จะเหลืออีก4รายการนะครับผมเนื่องจากในคลิปนี้จะมีทั้งหมด32รายการนะครับเนาะต่อมานะครับผมจะเป็นรายการที่29นะครับรายการที่29นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับนี่นะครับจะเป็นองค์เล็กๆแบบนี้เลยนะครับเนาะจะอยู่ในเลี่ยมลายธงชาติแบบนี้เลยนะครับเลี่ยมพลาสติกลายธงชาตินะครับผมรายการนี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ600 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับ600 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะต่อมานะครับผมเป็นรายการที่30นะครับรายการที่30นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับนี่นะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นผิวเดิมๆเลยนะครับเนาะเนื่องจากเจ้าของเดิมแกไม่ได้เลี่ยมเก็บผิวไว้นะครับ แล้วแกก็เก็บพระ แบบที่ไม่ค่อยรักษาเท่าไหร่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมสภาพแบบนี้เลยนะครับแต่จะเป็นสภาพเดิมๆเลยนะครับรายการนี้นะครับผมเปิดไวๆเลยนะครับ450 บาทจะส่งฟรีนะครับผม ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่31นะครับรายการที่31นี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นสิ่งของหลวงพ่ออะไรนะครับ นี่นะครับ รายการที่31นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ 1,100 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม 1,100 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะ สำหรับสิ่งตัวนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่อเดิมหรือเปล่านะครับ พี่ๆท่านใดทราบข้อมูลนะครับผมสามารถพิมพ์บอกผมได้เลยนะครับผมจะขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเป็นอย่างมากเลยนะครับเนาะสำหรับการให้ข้อมูลกับกระผมคนนี้นะครับ นี่นะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับเนาะต่อมานะครับผมเป็นรายการที่32นะครับผมเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้นะครับจะเป็นตะกรุดทองคำนะครับตะกรุดทองคำของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับนี่นะครับ ดอกนี้จะมีความยาวทั้งหมด13เซนติเมตรนะครับเนาะพอดีนะครับผมไม่ขาดไม่เกินนะครับรายการนี้นะครับผมรายการที่32นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ 2,000 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม 2,000 บาทจะส่งฟรีนะครับ ราคานี้ถือว่าถูกมากเลยนะครับผมสำหรับตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อทองคำแบบนี้นะครับมีความยาวทั้งหมด13เซนติเมตรเลยนะครับพี่ๆไม่ควรพลาดเลยนะครับผมในรายการนี้นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับตะกรุดทองคำหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับนี่นะครับ สวยเดิมแบบนี้นะครับผมพี่ๆไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับรายการที่32นี้นะครับเนาะหากพี่ๆท่านใดชมแล้วชอบใจอยากเช่าบูชาหรือว่าสนใจอยากเช่าบูชานะครับสามารถติดต่อสอบถามขอภาพเพิ่มเติมได้ใน LINE แอด 174OIPTQ นะครับผมก็จะโทรหาผมในสายตรงนะครับ 0903251096 ก็ได้เหมือนกันนะครับด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมีให้สแกน QR Code เพื่อเชื่อมมาใน LINE นะครับผมหากพี่ๆท่านใดชมแล้วชอบใจนะครับผมรบกวนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจให้ผมนำพระดีๆแบบนี้มาแบ่งปันพี่ๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมทางช่องวัตถุมงคล4 ทิศนะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ